ครับก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงหวยงวดที่แล้วมานะครับ งวดที่แล้วมาที่ผมซื้อนะงวด วันที่สอง มกราคมสองห้าหกแปดเนาะผมซื้อสองใบนะพี่น้องนะ เนี่ยหวยผมที่ผมซื้อนะ เดี๋ยวผมเอาให้ดู สองใบ <laughs> เนี่ยเห็นไหมฮะ สองใบ มันเข้าสองศูนย์เก้าเนาะ สักสองใบนะแต่มันไม่ใช่ เจ็ดสามศูนย์นะพี่น้อง <laughs> ก็เลยสโลสเลไปนะครับ แล้วมันดันมามันตรงเลขนี้นะพี่น้องนะ แบบนี้ผมได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเดี๋ยวผมเอาให้ดู แบบเนี้ย ได้ไหม แบบเนี้ย อุ้ย แบบนี้ได้ไหม แบบนี้ รางวัลสามตรงเนี่ยรางวัลว่ารางวัลละ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม บาท ไม่รู้ว่าได้ไหมเพราะว่า เดี๋ยวต้องไปถามคนที่เขาขายเนาะ อ๋อก็ไม่รู้ว่า เขาจะได้ไหมก็ไม่รู้ ถ้าได้ก็ดีนะครับไม่ได้ก็แล้วไปนะครับเนี่ย แล้วก็มาตรงเลขนี้นะครับ เลขสี่ศูนย์ห้าเนี่ย ไหนตรงไหนเลขสี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์ห้า เดี๋ยวดูนะ ไม่มี น่าจะเป็นเลขนี้ แปดสองหกมีไหม อ่านี่เห็นไหมฮะ เป๊ะไหม เก็บถูกรางวัลที่ รางวัลที่ห้าเก็บถูกแล้วนะ ของเขาจะเป็นเมื่อเข้าหมดแล้วนะฮะเลขหน้าเนี่ยเห็นไหม เลขหน้านี่เข้าหมดละ แปดสองหก ของเขาเป็นศูนย์สองเก้าของผมเป็นสองศูนย์เก้า ของเขาเป็นศูนย์สองเก้าของผมเป็นสองศูนย์เก้า <laughs> เกือบถูกแล้วนะ เนี่ย แปดสองหกเข้าเต็มแล้ว แต่ว่ามันไปกลับ ของเขาเป็นศูนย์สองเก้าของผมเป็นสองศูนย์เก้า รางวัลที่ห้านะเก็บถูกไปแล้ว แต่ว่ารางวัลนี้ จะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้อะเนี่ย ถ้าได้ก็ดีนะผมไม่รู้อะนะ เดี๋ยวต้องไปถามคนขายหวยดู นะครับ ได้ทีเนาะสาธุแล้ววันที่หนึ่งก็บิดไปเก็บถูกแล้วนะ <laughs> นี่นะฮะเดี๋ยวจะไปถามดู แล้วงวดนี้ก็ซื้อ เดี๋ยวผมไปหา หวยงวดนี้ผมนะผมดูนะ ผมซื้อผมเอาไว้ตรงไหน ตรงนี้ผมไม่บอกนะไว้ตรงไหน <laughs> งวดนี้ เจ็ดสองสองหกสามเจ็ดนะครับ ผมเขียนสลักท้ายไว้แล้ว สลักที่อยู่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาแอบอ้างกันอีก เจ็ดสองสองหกสามเจ็ดนะฮะ เลขเจ็ดสองสองนี่สวยเนาะ เจ็ดสองสองนี่สวยนะ ผมซื้อชุดมา นี่นะฮะ หวยออกวันนี้วันที่สิบเจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าถูกก็โอเคนะพี่น้องนะ เพราะว่า ผมเนี่ยมี กากบาทนะพี่น้องนะเนี่ย ลายมือผมไหม เป็นกากบาทนะครับเห็นไหมฮะ อันนี้เป็นลายมือของผม จะเป็นกากบาทนะที่ลอยมือ ผมเกิดวัน วันพุธนะหลังเที่ยงคืนแม่บอก คือผมจะเห็นนะเห็นอะไรที่ว่าเป็น ดวงวิญญาณเห็นอะไร ถ้าเป็นวันสำคัญที่จะเห็นเป็นเงานะเป็นเงาวับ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  จะเห็นนะ ถ้าพูดตามภาษา คน ชาวบ้านก็คือเห็นผีบ่อยนะเห็นผี เห็นในห้องครัวบ้างที่ที่บ้าน ลูกเขาที่ชลบุรีนะเห็นนะฮะ แต่เป็นเงาเป็นผู้หญิงมาทำ มาอยู่ในห้องครัวทำกับข้าวอยู่นะ ก็แปลกเหมือนกันนะ นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะเอาไปลองไปไปถามเขาดูนะ สองศูนย์เก้านะ อันนี้เป็นเลข หวยใหม่ที่ผมซื้อเนี่ยสองศูนย์เก้าเนี่ย รางวัลสามตรง ไปถามเขาดูว่าจะได้ถ้าได้ก็ดีนะได้ตั้งเงินตั้งแปดเก้าพัน ครับก็ ถ้าสนใจซื้อก็วันนี้ก็ไปซื้อได้นะครับเจ็ดสองสอง หกสามเจ็ด แต่ผมจะลงคลิปทันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นะครับ อันนี้ เลขหวยนะฮะ ก็มาบอกมาเล่าสู่กันฟังเนาะนะครับ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงตอนเย็นก็ เราก็มาคุยกันใหม่นะฮะเรื่องเลขนี้